กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาในช่อง Salover นะครับผมก็ วันนี้จากที่คนรู้นะว่าผมทำ Minecraft เอาชีวิตรอดนะผมซึ่งผมเชื่อว่า Minecraft ชีวิตรอดเนี่ยมันมีคนหลายๆคนก็ทำกันไปแล้วนะซึ่งผมก็แบบเปลี่ยนนะผมก็จะทำการลบไฟล์เกมทั้งหมดที่ผมมีนะก็มีแค่อันเดียวนี่แหละประเด็นคืออะไรรู้ไหมเปิดสูตรโกงไว้ <laughs> ชั่วจริงๆกูโอเคผมก็จะทำการลบนะถ้าใครที่ติดอะไรไม่ติดอะไรก็ช่างมันเถอะนะผมจะทำการลบนะผมก็ลบไปเลยสร้างโลกใหม่นะผมซึ่งผมจะ ใช้เป็นโหมด ฮาร์ดคอร์ นะผมเพราะว่าคิดว่าเอาชีวิตรอดนี้ไม่น่าจะมีใครทำแล้วมั้ง นะซึ่งผมก็จะตั้งชื่อโลกว่าพิมพ์ยังไงวะทำไมคีย์บอร์ดผมก็แถมเป็นไม่มีภาษาไทยด้วยนี่ไอสักครับผมไอสักใจเย็นนะครับผมไม่ใช่ไอนั่นนะไอสักครับผมไอสักสร้างใหม่โอเคใช้เป็นโหมด ฮาร์ดคอร์ นะผมก็จะ ต่อจาก EP 3 เลยนะก็ผมคิดว่ามัน <laughs> ต้องทำอะไรใหม่หมดเลยแต่ไม่เป็นไรฮะเราถึงแค่ EP 2ครับ EP 3 เราต่อไป ฮาร์ดคอร์ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เราจะมาต่อได้ EP นี้แล้วก็จะจบด้วย EP หน้านะครับ <laughs> ปิดแสงเงามาแหลกไม่ใช่อะไรมาแหลกโอเคดูดีขึ้น ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เอ้ยชิบหายตัดผิดอีกแล้วขยับยากโอเคไม่เป็นไรรับได้ชิบหายยังไม่ได้ไม้โอเคเอาไม้อีกอันนึงกูรีบหรือเปล่าเนี่ยไม่จะรีบนะใจเย็นๆดิแพทจะเย็นๆค่อยๆตัดไปคีย์บอร์ดใหม่ที่ยืมเพื่อนมานี่ชึบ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  ผมต้องบอกไว้ก่อนนะประสบการณ์เล่นไหมครับผมไม่ได้แน่นขนาดแบบต้องแบบเอาไป cast ให้คนอื่นดูได้นะแม่ผมไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะผมพอเล่นได้เอางี้ก่อน พอเล่นไปได้ฮะผมรู้สึกว่าด้านหน้าเราก็จะเป็นเกาะหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมถ้าไม่ใช่เกาะก็ดีโอเคไม่ใช่เกาะโอเคถือว่าดีอยู่ ได้ไม้ที่สมควรแล้วแล้วก็โต๊ะคราฟตูอยู่ไหนเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนดีไหมมันเป็นทางโล่งๆทางโล่งๆมันรู้สึกวางเวงนะให้ไงเต่านี่เนี่ยอย่ากัดกูนะเต่าปีศาจเป็นมิตรหรือเปล่าผมไม่รู้นะเอ้ยขุดทรายไว้ก่อนเผื่อไว้ใช่ไหมเจ้าเต่าลงทะเลไปดิ ลงทะเลไป นั่นแหละโชคดีว่ายน้ำดีๆนะไอ้เต่าผมมีภารกิจมาแล้วนำเต่าลงทะเลไปลงไปไอ้เต่าบ้าลงไปฉันไม่ใช้กำลังกำนายนะลงไปเดี๋ยวนี้ลงไปใส่ ลงไป อย่าลุกขึ้นมาลงไปลงไป ลงไป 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 ไปซะไปเลย โชคดีนะน้องเต่าเราจะได้เจอความสุขมากกว่านี้ว้าวแอปเปิลตกแอปเปิลหนึ่งลูกตกสวยเราต้องไปหาหินก่อนเราจะฟาร์มทีเดียวไม่ได้มันช้าต้องทำเวลาอู้ฟักทองฟักทองฉันลืมเก็บฟักทองมาได้ยังไงทองมานี่ดินี่ฟักทอง เอา โอ้ไม่เยอะกว่าเก็บมาให้หมดเลยเก็บให้หมดเลย ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรแต่เก็บให้หมดก่อนเสียดายของไหนๆก็เอามาแล้วเก็บให้หมด ตัดตะนั่นมันคืออะไรวะมันคืออ้อยมันคืออ้อยอย่างนั้นเหรอโอเคมันคืออ้อยมันคืออ้อยบ้าหรือเปล่าความสวยงามของเกมนี้ เราโยยกันว่ายน้ำครับท่านผู้ชม สวยมากครับผมทุกคนโอ้จะเข้าทำจะเข้าทำ frame rate อย่างตกเลยเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า frame rate ผมตกไปเพราะอะไรนะเพราะแต่ว่าก็ช่างมันเถอะเพราะว่าตอนนี้เราได้ กลับมาลื่นอีกครั้งหนึ่งก็เข้าสู่ยุคหินในสุดกูเข้าสู่ยุคหิน10 ล้านปีแล้วมันไม่เข้าสู่ยุคหินเนี่ยอุ้ยน้ำแตกอุ้ยน้ำแตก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 อะไรของกูเนี่ยขออีกสัก 2-3 อันแล้วกัน ต้องใช้เยอะลืมเอาโต๊ะ craft มาใช่เราลืมเอาโต๊ะ craft มาถ้างั้นเราตั้งไว้ตรงนี้เลย เราเอาขวานมาก่อนเพราะว่าขวานก็สามารถใช้ป้องกันตัวได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับใครไม่รู้นะกูพูดเองอะไรเองหมดเลยแล้วก็ขุดหินสักประมาณนึง ด้านล่างมันมีหินให้ขุดโอ้กูเคยเจออะไรดีๆบ้างเนี่ยมันก็ดีนะแต่ว่าจะลงไปยังไงเลยช่างมันเถอะตอนนี้จะเป็นอะไรก็ช่างมันก่อนก็ตอนนี้เราต้องแบบทำภารกิจก่อนอยู่ดูไหนวะตอนนี้เราต้องทำการทำอะไรพวกนี้ก่อน pickaxe เหล็กแล้วก็ของร้อนๆอะไรวะไม่เข้าใจกินแอปเปิลก่อน มันก็จะมืดแล้วเนี่ยต้องรีบไปสร้างบ้านก่อนมั้งเนี่ยโอ้โหจะมืดชิบหายแล้วมืดทีหนึ่งนี่ตายแน่นอน hardcore นะเว้ยไม่ใช่เอา survival ฮัลโหลตอนนี้ก็ไม่มีแกะเลยเนาะพระเจ้ารีบตัดก่อนรีบตัด ให้ตายเถอะถ้ามืดในหวังว่าจะไม่ตายก่อนเริ่มเกมนะไม่เอานะมันยากนะกว่าจะแบบทำอะไรได้ทีหนึ่งถ้าเราจะรอถึงตอนนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะมีซีรีส์นี้ทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็นี่คือซีรีส์ใหม่ที่ผมจะทำนะซึ่งผมจะต่อจากเอาชีวิตรอดเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้แบบง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมากกูถ่านก่อนกูถ่านก่อน เอาไปทำท็อต เราต้องหาที่อยู่ก่อนถ้าเราอยู่ด้านล่างเราก็ตายอยู่ดีอันตรายเกินโทษทีครับทุกคนพอดีผมเพิ่งได้คีย์บอร์ดจากเพื่อนมาใหม่ซึ่งผมไปขอยืมเข้ามาเพราะว่าคีย์บอร์ดอันเก่าผมมัน <gasps> เสียนะท่านผู้ชมนะทำอะไรวะเตาเผาโอเค เอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอานี่ไว้ยังแบ่งครึ่งมาสัก7 8เอา7ไว้ตรงนี้แล้วก็เอานี่มา เขียนแล้วก็นำไปคราฟขาดอีก2ใช่ปะขาดอีก4 4 4เป็น4พอดีสถานที่ที่กูอยู่นี่มัน <laughs> อะไรอ่ะ ผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับผมสักเท่าไหร่นะที่ผมอยู่ที่นี่ แต่ช่วยไม่ได้เพราะว่าที่นอกมันท่านนอกมันอันตรายเกิน ถ้าอยู่ด้านในเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า เราจะทำการขุดไปยังหาเหล็กก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไม่หาเหล็กเราก็จะไม่ก้าวหน้าต่อการงานนะฮะ ชึบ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  ใช้ step เดิมครับผม แล้วก็ขุด step ขุดนี่เรา ต้องพยายามทำให้มันดูดีที่สุดฮะไม่ใช่ว่าขุดถ่านแล้วไปขุดดินอันนี้ก็ไม่เอานะทำไมชีวิต การใช้ชีวิตเป็น hardcore กูมันทำไมมันทุลักทุเลอย่างงี้วะอ่ะถ้าเราเชื่อมต่อน้ำลงมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวเผื่อจะได้แบบถ้าเจอสถานการณ์อะไรพลิกผันเราก็จะได้แบบเพ่นเลย นี่ไงเหล็ก ไอ้ โอเคดันไว้โอเคสวยเจอเหล็กแล้ว ปลดล็อกสูตรใหม่ของคุณนะคะพี่น้องนะโอเคได้เหล็กมาแล้วด้านบนมีอะไรไหมอุ้ย เข้ามาก็เจออย่างนี้เลยหรือ ต้องหาทางแบบให้มันลงไปได้ง่ายๆก่อนไม่งั้นอันตรายไม่งั้นตายแน่นอนชัวร์โอเคเอาคราวนี้เราก็ขึ้นไปด้านบนได้โอเคสวยอันนี้มีอะไรนะอุ้ยอุ้ยเหล็กเยอะเลย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บของก่อนไอ้ที่มันไม่สำคัญเอาออกไปก่อนคุณเหล็กคุณเหล็กคุณเหล็กแล้วคุณเหล็กตอนกลางคืนให้กูนะ <laughs> ขุดต่อไปขุดต่อไปไม่ต้องสนใจอะไร ตอนนี้เรามีเหล็กอย่างอาจจะจำกัด ต้องขุดนี่ก่อนใช่ไหม โอเคอันนี้ด้วยอะ เอาออกให้หมดมันดูยังไงไม่รู้อุ้ยเหล็กเยอะเลยแป๊บนึงนี่มันหมด hard ใช่ไหมเออหมดยากทำไมไม่เห็นซอมบี้เลยสักตัวเลยวะทำไมผมตาถั่วอย่างงี้วะมันก็มีอยู่หลายอันเลยนี่ว่ะเอ๊ะสรันในตาถั่วสรันอะไรวะนี่ไปอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ ตรงนี้สวย เอาเหล็กไปเลยเห็นไหมเราได้ใช้เหล็กสักทีครับทุกผู้ชม ต่อไปก็ขับกล่องมาแล้วก็ เอากล่องมาวางไว้ตรงนี้ เก็บของที่เรายังไม่ได้ใช้ก่อนนะก็ฐานนี้เราเอาไปทำเป็นทอสต่อดีกว่าแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เก็บไว้ฟักทองที่เราเก็บไว้เมื่อกี้อันนี้รวบรวมไว้แล้วก็ขอละสักครึ่งหนึ่งเผื่อต้องใช้เก็บไว้แล้วก็ถ่านเอาไป ทำเป็น ทอชครับผม มีกี่อัน9แม่งรอบไป20เลยบ้าอีก3เดี๋ยวค่อยมาเอาไปทีละนิดทีละหน่อยเอาเหล็กก่อนเน้นเหล็กเน้นเหล็ก โหเจอเหล็กทั้งหมดอุ้ยตอนนั้นมีใยแมงมุมทุกคนสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วสิแพทสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วสิ ให้ตายเถอะกลยุทธ์ในการค่อยๆลงไปอย่างเบามือที่สุด ไม่ต้องห่วงแถวนี้มีเหล็กเยอะต่อตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคหลักการอะไรของกูเนี่ย <laughs> ขุดต่อมาไหนๆเราก็ได้แบบเหล็กมาหลายหลายก้อนแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เจอ monster เลยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเหล็กเยอะเอ้ยเหล็กเยอะโฉยโฉยเอ้ยโฉยเอ้ยขุดมาเยอะๆเลยนานๆทีจะได้เจอเหล็ก map ที่แล้วไม่เจอเลยไอ้บ้าทางตันได้เหล็กมาเท่าไหร่21ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ต้องไปนั่นก่อนไปเช็คอุปกรณ์ที่ได้มาก่อนเอ้ยเราเก็บเหล็กตรงนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปเช็คเหล็กมันเยอะเหล็กมันเยอะ ต้องอุดหนุนเขาหน่อยต้องอุดหนุนเขาหน่อย นี่ เอ้ยเยอะจริงมา ไหนก็มาได้น้อง พี่ขอสักลำรถหนึ่งขอเป็นสัก ลำหนึ่งกระบะเออขอประมาณนั้นเลยตอนเช้าแล้วก็น้องบี้น้องเกียวหายไปไหนหมดอะแล้วเราก็จะนำเหล็กพวกนี้นะฮะไปทำเป็นชุดเกราะแล้วก็จะนำไปทำเป็นอย่างอื่นด้วยรอเหล็กรอเหล็กรอเหล็กแถวนี้มีอะไรให้ร่าไหมมีอะไรให้ร่าไหมโอ้วัวตรงนั้นวัวมานี่เลย ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย มึงด้วยไอ้ไก่มึงด้วย มึงด้วยโทษทีฉันจะเป็นต้องทำโอ้ยแกะแกะแกะของโปรดของโปรด มานี่ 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 แกะของโปรดเลย นานๆทีจะได้เจอแกะแกะดำก็มาแกะดำก็มาเถอะเตียงเอ้ยสีดำไม่พอสีขาวก่อน นี่เรียบร้อยทำการใส่ชุดเกราะได้แล้วครึ่งทัวแล้วก็ทำการงาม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 เรายังไม่รู้เราจะสร้างบ้านได้เมื่อไหร่ <laughs> และต้องอาศัยอยู่ในถ้ำ <laughs> เป็นมนุษย์ถ้ำในเมื่อไหร่วะกู อันนี้เอาไว้ข้างๆกันนะครับผมเพราะว่าเผื่อจะได้กดใช้แบบรวดเดียวเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เอาวางไว้ตรงนี้ฮะ นี่ เวลาย้ายของเร็วๆก็จะแบบกดเลยนะนี่คือความถนัดของผมนะสำหรับใครต้องการแบบความถนัดมากกว่านี้ก็ไปหาเอาเองนะผมช่วยไม่ได้นะ เพราะว่า VP น่าว่าจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะเพราะว่า วันนี้เราใช้เวลากับการ ลงเหมืองไปมากมายซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกแบบหลอน <laughs> เฮ้ยกูเจอแบบอะไรวะเจอ skeleton นะแม่งมีชุดเกราะที่กูหลอนเลยไม่เคยเล่นโหมด ฮาร์ดคอร์ มาก่อนอะตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่โอ้โหเล่น Minecraft มา10 ปีไม่เคยเจอโหมด ฮาร์ดคอร์ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม